สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจนะคะ วันนี้ลาวพัฒนานะคะ ลาวพัฒนาวันนี้ วิ่งรูดอยู่ที่ 9 นะคะ วิ่งรูด 9 นะคะ ตัวรองคือ 7 นะคะ วิ่งรูด 9 ตัวรองคือ 7 นะคะ ตัวประกบคู่นะคะ 89 86 72 96 77 แล้วก็ 99 นะคะ เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ ลาวพัฒนาวันนี้นะคะ อย่าดึง ดึงทำไม ตรงกับวันจันทร์ที่ 13 เดือน 5 นี้นะคะ เฮงๆ